สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas นะคะ ดูดวงกับหมออุ้มนะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของคุณประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะทุกคนว่าเรื่องราวต่อไปนี้นั้นเป็นเรื่องราวแบบทั่วๆไปนะคะ ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะสลับกันบ้างก็ได้เนาะอุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคำทำนายนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนะคะ อยากได้อะไรที่มันชัดเจนเนาะ ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้ รายละเอียดอยู่ใต้ description box เลย ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ โอเค ชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นชาวธาตุลมนั่นเองนะคะ ลักษณะของชาวราศีตุลก็คือตาชั่งใช่ไหม ดังนั้นชาวราศีตุลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความตรงไปตรงมาค่ะคุณ เวลาเขาตัดสินใจเขาจะทำอะไรแล้ว คือเขาก็จะแบบว่าค่อยๆไปนั่งคิดพิจารณากับตัวเองสักพักหนึ่งก่อนที่จะมาตัดสินใจก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะคุณนะ ก็เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีคุณธรรมคนหนึ่งเนาะ แต่บทที่จะสับสนลังเลขึ้นมาเนี่ย คุณเห็นตาชั่งใช่ไหม เวลาที่เขาสับสนลังเลเขาก็จะแบบอื้อหืออย่างนี้เลยนะคะคุณนะ แล้วก็ตุลเนี่ยจะเป็นคนที่คนอื่นๆจะมองว่าเฮ้ยโอเคนะ เป็นคนที่น่าจะให้คำปรึกษาได้พูดคุยได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหารู้ไหมตุลเป็นคนที่แบบซ่อนอาการเก่ง เก็บอาการเก่ง ไม่ว่าจะอะไรยังไงอะหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหวหรืออะไรยังไงก็ตาม ตุลมีหมด ตุลเคยเป็นหมดนะคะ แต่ตุลก็จะแบบว่าแสดงแต่ด้านที่แบบว่าแข็งแกร่ง ด้านที่แบบดูดีดูมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยออกไปเท่านั้นนะ ส่วนใหญ่ชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นคนที่แบบว่าชอบความเรียบร้อย ความสะอาดสะอ้านสวยงามอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงนี้ตุลเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูดูทางคลิปเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบ่งดูก็ในช่วงแรกจะเปิดตัวตนพลังงานโดยรวมเนาะช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง แล้วต่อด้วยคนโสด คนที่คิดถึงแฟนเก่า และคนที่มีความรักนะคะ คนที่มีความรักนั้นคุณสามารถดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนคุณดูได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ขอแค่มีใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดถึงก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างขอดูตุลหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่8ดาบคว่ำนะ โอ้สวยจังเลย8ดาบคว่ำขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Fool 8ดาบคว่ำ The Fool แล้วก็เป็นไพ่6ถ้วยนะ เหมือนนะตอนนี้เนี่ยชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีขึ้น ดูโอเคขึ้นนะ เหมือนคุณ balance พลังงานในตัวคุณได้ค่อนข้างดีเนาะ ที่ผ่านมาเนี้ยชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์หรืออะไรบางอย่างที่มันดูสับสนเนี่ยค่ะคุณไพ่8ดาบเนาะ สับสนหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ ไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นจะออกไปทางไหน ไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นจะทำยังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มันเคว้งคว้างเต็มไปหมด ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ไม่รู้ว่าจะไปคุยกับใครดี ได้แต่นั่งอยู่กับตัวเองแบบนี้อะไรอย่างนี้เรื่อยๆอะค่ะตุล แล้วก็เป็นไพ่ The Fool คว่ำเนาะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนคุณก็ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้มีเวลาคิดกับตัวเองมากขึ้นนะคะคุณตุลนะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกัน ไม่รีบร้อนก็แล้วกัน พยายาม balance อารมณ์ พยายาม balance ความรู้สึก แล้วก็ให้มันค่อยๆเป็นไปอะค่ะคุณตุลเนาะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยนะ ก็คือว่าความสับสนในใจ ความรู้สึกที่มันหน่วงหน่วง ความรู้สึกที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณเองจัดการกับความรู้สึกนั้นได้ดี แล้วคุณเองก็ดูแลรักษาตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ และในช่วงนี้ก็กำลังที่จะแบบพัฒนาตัวเองเดินไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนเป็นไพ่ที่ชาวราศีตุลเนี่ยเขาก็ได้รีแลกซ์เหมือนกันเนาะ เพราะชาวราศีตุลเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะทำแบบโชะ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 จนทำให้บางทีบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเหนื่อยจนเกินไปในการที่แบบใช้เหตุผลทุกสิ่งตรรกะในการตัดสินใจในการทำอะไรเนาะ ดังนั้นในช่วงนี้เขาก็จะได้แบบว่าพักมากขึ้น แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดินชมนกชมไม้ไปอะไรของเขานะคะ โอเค มาดูซิว่าในช่วงนี้คนโสดเป็นยังไงบ้าง ขอดูคนโสดของคุณตุลหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Page of Cups คนโสดเหรอเนี่ย The Death ค่ะ แล้วก็จะเป็นไพ่10ดาบขึ้นมาตรงนี้เนาะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดคนนี้เนี่ยจากไพ่เขาแล้วเขาก็ไม่ได้โสด 100% ขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะโสด แต่เขาเหมือนว่าเร็วๆนี้แหละ เมื่อไม่นานมานี้ เขาน่าจะมีใครเข้ามา มีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับเขา หรือคนอายุมากกว่าเขาเล็กน้อยก็ได้นะคะคุณ ดูเป็นคนที่มีความสดใส ดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ดีนะ เป็นคนที่มีความดูแบบ สนุกสนานดีอะค่ะคุณ เป็นไพ่ The Sun แต่บางทีบางครั้งก็รู้สึกว่า คนคนนี้ก็เป็นคนที่พึ่งพาได้คนหนึ่ง ประมาณนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเหมือนชาวราศีตุลลัคนาตุลคนนี้เนี่ย เขาน่าจะมีบาดแผลในเรื่องความรักไม่น้อยเหมือนกันนะคะคุณ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะเดินไปกับใครสักคนหนึ่งนั้น มันเลยทำให้เขาแบบว่า จะเดินไปกับใครสักคนหนึ่ง เหมือนเขาก็หันไปมองอดีตว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วนั้นเขาเดินไปได้ไหม เขาควรเดินไปอย่างนี้ไหม เดินไปอย่างนี้แล้วมันจะดีจริงๆหรือเปล่า มันอยู่ในความรู้สึกที่มันเหมือนเดินบนเส้นด้ายที่มันไม่แน่นอนเลย แต่ก็รู้สึกว่าเวลามีใครสักคนหนึ่งเข้ามา ก็ทำให้เขาแบบดีต่อใจเหมือนกันนะ ดีต่อใจ มีความสุข ไม่ต้องอยู่ในความรู้สึกที่มันทุกข์ๆเศร้าๆ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะตุล ที่ผ่านมามันเจ็บจริงๆนะ The Death ก็ว่าเจ็บแล้วอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบ แต่ไพ่10ดาบมันเจ็บกว่านั้น คุณเห็นไหม คนที่เจ็บแล้วนอนตายอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ไปไหนไม่ได้อะค่ะคุณอยากไปไหนสักที่หนึ่งนะแต่ว่ามันไม่มีแรงมันไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยมันเหมือนเป็นความรักที่เหมือนเขาผนึกคุณจับคุณวางไว้ตรงนี้อะค่ะคุณมันผูกพันคุณด้วยความรู้สึกอะอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยู่ตรงเนี้ย นะคะซึ่งมันแบบเจ็บปวดและทรมานมากๆแต่ณตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณหันมาหาตัวเองมากขึ้นเยียวยากับตัวเองมากขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยจักรวาลเขาก็เลยส่งของขวัญส่งแบบว่าคนน่ารักน่ารักมาให้คุณได้ทำการรู้จักได้เรียนรู้เผื่อคุณจะแบบว่าสภาพจิตใจโอเคมากขึ้นนะคะคุณตุลถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเข้ามาเดี๋ยวจะมีเข้ามานะแล้วเป็นยังไงต่ออีกบ้างคะจากไพ่ที่ขึ้นมาไพ่สามดาบคว่ำ King of Cup นะไพ่ห้าไม้เท้าสี่ดาบ The World คว่ำ Queen ถือไม้เท้านะคะอุ้มคิดว่าถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งที่มีคนเข้ามาเนี่ยอุ้มคิดว่าเขาก็น่าจะอยู่ข้างๆคุณนะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณตุลแต่ถ้าเป็นไพ่แบบนี้อุ้มอยากจะให้คุณนั้นเซฟหัวใจตัวเองไว้สักนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีจุดที่มันดีขึ้นแล้วมันก็มีจุดที่เหมือนเขาคนนี้อาจจะไปทำอะไรบางอย่างแล้วก็อาจจะแบบว่าปล่อยคุณวางคุณไว้แบบนั้นก็ได้ดังนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ นิดนึงอะรู้สึกแบบเหงาๆหงอยๆอะไรตรงนี้นิดนึงดังนั้นก็เพิ่งเจ็บปวดมาใช่ไหมก็ยังแบบว่าไม่อยากให้คุณให้ใจเยอะเพราะว่าไม่อยากให้คุณแบบเจ็บอีกแล้วหรืออะไรยังไงอีกแล้วนะคะคุณตุลนะดังนั้นก็ต้องดูแลรักษาหัวใจของคุณเองให้ดีนะคะเป็นไพ่ The Empress รักตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองดีๆนะคะคุณตุลประมาณนั้นเนาะแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นคนเข้ามาอย่างที่อุ้มบอกลักษณะตั้งแต่ต้นเนาะก็คือว่าดูเป็นเด็กกว่าหรือเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเป็นคนที่อายุมากกว่ากันนิดนึงก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่มีความน่ารักนะคะคุณแล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาได้ดูเป็นผู้ใหญ่ดูแบบน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ The Sun อาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักก็ได้นะเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้แล้วก็เมื่อกี้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญใช่ไหมธาตุไฟก็ได้ธาตุดินก็ได้นะคะหรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ ไพ่ที่ขึ้นมาถ้าธาตุน้ำจะได้คนน่ารักน่ารักหน่อยเป็นเด็กๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นธาตุดินกับธาตุไฟเนี่ยจะได้คนที่แบบว่าค่อนข้างแมนๆนิดนึงถ้าเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่มีหลักการในการดำเนินชีวิตอยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นคนอย่างที่บอกแหละมีชื่อเสียงแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายแบบลุคแบบแมนๆลุยๆดูสุภาพบุรุษอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ถ้าธาตุน้ำก็จะน่ารักน่ารัก <laughs> ก็อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนอะไรยังไงเนาะณตอนนี้เนี่ยไพ่คะอยากจะแนะนำอะไรคุณตุลที่กำลังโสดบ้างไหมไพ่8เหรียญขึ้นมากับไพ่คิงถือดาบเนาะไพ่เขาบอกว่าณช่วงเวลาเนี่ยก็คือว่ายังไงก็ได้ช้อปปิ้งไปเลยถ้าเกิดว่าถูกใจจะไปต่ออันนี้ก็ไม่ว่ากันหรือว่าจะ ดองไปก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้ก็ได้นะคะอยู่ที่คุณจะจัดการเลยนะคะคุณตุลเนาะแล้วก็ความรู้สึกที่มันหน่วงๆความรู้สึกที่ไปไม่เป็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทิ้งมันไปซะนะคุณตุลมันจะทำให้คุณทรมานน่ะตุลดังนั้นทิ้งมันไปแล้วโฟกัสที่ความสุขความสนุกสนานในอนาคตดีกว่าเนาะคุณตุลเนาะความสนุกสนานความสดใสความอะไรบลาๆในอนาคตดีกว่านั่นเองนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แฟนเก่านะคะ ขอดูตัวตนแฟนเก่าของชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ ขอดูตัวตนคนเก่าแฟนเก่าของตุลหน่อยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Magician นะคะ The Magician เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ ยังไงดีล่ะ หลายบุคลิกนิดนึงอะ บทที่จะอัธยาศัยดีก็ดีดี บทที่จะไม่พูดไม่คุยอะไรก็ไม่คุยอะไรยังไงเลย แต่เป็นคนที่เก่งมากๆ เขาเป็นคนที่มองคุณออก แล้วเขาเป็นคนที่รู้ทุกอย่างว่าคุณเป็นยังไง คุณเป็นแบบไหน หรืออะไรยังไง อะไรแบบนี้ค่ะคุณ ตามมาด้วยไพ่ The Hierophant นะ คนคนนี้อาจจะเคยรู้จักกับคุณมาแล้ว มานานแล้ว หรือว่าคบกับคุณมาค่อนข้างนานแล้วก็ได้นะคะคุณนะ ไปไปกลับๆนะ บางคู่แยกขาดจากกันไม่ง่ายๆเลยนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นรุ่นพี่คุณก็ได้ ลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ หรือชาวธาตุลมก็ได้นะคะคุณ แต่ว่าเป็นคนที่ดูดีอะค่ะคุณ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ตัวสูงนะ เป็นคนผิวค่อนข้างเข้มนิดนึงอะ ดูแบบ เข้มๆนิดนึง เป็นแบบผู้ชายไทย ผู้หญิงไทยที่ดูแบบทะมัดทะแมง ขยันอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบเป็นลุคคนทำงานนะคะคุณ แล้วก็เป็นลุคที่แบบ ผิวแบบ เนี่ยบอกไงดีอะ แบบออกแนวประมาณสูงผอมเซ็กซี่ <chuckles> ประมาณอย่างนั้นก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนั้น แล้วในช่วงนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณตุลบ้างคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ The Justice นะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้านะ เหมือนเขาเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินจากตุลไปเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนเขาเลือกที่จะเดินตัดไปเพราะอะไรคะ เหมือนเขาแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนั้นมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันก็ได้ แล้วตัวเขาเองอยู่ในจุดที่ไม่อยากให้ทำให้ตุลเป็นทุกข์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วบางคนอาจจะมีเลือกตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยเนาะ เพราะไพ่9ถ้วยกับ The Lover ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณ แต่เหมือนเขาคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเดินไปไหนไปทำอะไรไปหาใครก็ตาม ตัวเขาเองน่ะก็ยังไม่สามารถที่จะไปมีใครได้ ยังไม่สามารถที่จะคบคุณ ไม่สามารถที่จะคบใครได้จริงๆนะคะคุณตุล ยังเป็นไพ่ที่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่นะ ถามว่าเขานั้นคิดถึงคุณตุลไหม ไพ่เขาบอกว่า จริงๆอ่ะก็คิดถึงแหละแต่ว่าไม่แน่ใจว่าบล็อกกันหรือไม่คุยกันหรือว่าอะไรยังไงกันไว้คาดโทษอะไรยังไงกันไว้หรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาคิดถึงแหละแต่ว่ามันเหมือนว่าเขาลั่นวาจาไว้เขาทำอะไรบางอย่างไว้เขาก็เลยแบบไม่สามารถที่จะกลับมาหาหรือกลับมาคุยหรือว่าทำอะไรยังไงได้มันเหมือนความรักความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะค่ะคุณ แล้วเขาจะกลับมาหาตุลไหมในช่วงจังหวะแถวๆนี้ไพ่สองถ้วยกลับมาเหรอ ไพ่ The Strength แล้วก็จะเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้ากลับมาเมื่อไหร่ล่ะ คิงถือถ้วยเหรอเร็วๆนี้เหรอเร็วเมื่อไหร่อะ <laughs> ถามแทนให้เลยนะเนี่ย8เหรียญแล้วก็เป็นไพ่8ถ้วย อุ้มคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคนคนนี้เขาก็กลับมาแล้วแหละค่ะคุณตุลรอดูอีกประมาณสักเดือนหนึ่งประมาณเนี้ยไม่น่าจะเกินนี้ซะด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวก็จะกลับมาแต่อย่าคิดมากนะเพราะนี่คือดวงแบบทั่วไปดวงทั่วไปเขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมา <laughs> นั่นเองนะคะเชื่อหูไว้หูนะ ประมาณนั้น จะกลับมาหาคุณคิดถึงคุณมากอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆเวลาที่มีคนอยู่ใกล้ๆแล้วเขารู้สึกดีมากๆจริงๆแต่ว่ากว่าจะกลับมาหาคุณได้ก็ต้องชั่งน้ำหนักอีกนานเพราะว่าลั่นวาจาไปแล้วตัดสินใจไปแล้วอีโก้ใส่คุณไปแล้วค่อนข้างเยอะอยู่ซึ่งเขาเองเขาก็รู้ตัวนะไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวอะไรเลยรู้ตัวเหมือนกัน ประมาณนั้น โอเคแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะสำหรับตุลที่กำลังคิดถึงคนเก่าอยู่เป็นไพ่ The Emperor กับไพ่เด็กถือเหรียญนะไพ่บอกว่ายังไม่อยากให้คุณทำอะไรมากมายกับเขาคนนี้นะคะคุณตุลนะก็คืออยากให้คุณน่ะปล่อยเขาไปแบบนี้เงียบๆไปเลยอะค่ะคุณตุลพอถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาของเขาเองนะคะคุณนะแล้วณตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุยกับเขามันจะดีไหมจากไพ่ที่ขึ้นมาก็ดีก็สามารถที่จะกลับมาเหมือนเดิมกลับมาเป็นคนรักเป็นความรักแล้วสามารถที่จะไปด้วยกันได้หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่คุยกับเขาล่ะแล้วจะเป็นยังไงจากไพ่ที่ขึ้นมาก็โอเคเหมือนกันคุณก็สามารถที่จะลืมคนคนนี้ไปได้แล้วก็สามารถที่จะไปข้างหน้าได้นะแล้วคุณก็มีโอกาสเจอคนที่ใช่คนที่คุณถูกใจและคนที่เป็นคู่ของคุณคู่แท้ของคุณน่ะ ก็ลองเลือกดูคนนี้ไพ่ก็ขึ้น2ถ้วยก็เป็นไพ่คู่เหมือนกันคนต่อไปก็เป็นคู่คุณเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคู่คนไหนเลือกคู่แบบไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าคู่ในแต่ละคนนั้นมันแบบคนคนหนึ่งอะไม่ได้มีเนื้อคู่แค่คนเดียวเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมากี่ชาติแล้วเราไปสาบานกับใครไว้บ้างนะคะคุณนะบางทีเนี่ยชาตินี้เกิดมาเราอาจจะไปเจอคนที่เราร่วมสาบานในอดีตสัก10คนก็ได้นะคะอันนี้ก็ไม่แน่ดังนั้นก็อันนี้ก็คู่ก็ไปได้อีกคนนึงก็คู่เหมือนกันนะคะแต่คนนี้จะเป็นคู่ที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ทำไมใจเรามันอยู่ที่เขาจังเลยส่วนอีกคนนึงที่จะเข้ามาใหม่ก็เป็นคู่ดีๆเขาก็ดีนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะดีกับเราตลอดไปไหม ดูนางเอกไปไหมตุล <laughs> อ่านไพ่ให้ฟัง ถ้าเกิดว่าใครจะพอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับอุ้มด้วยเนาะ ส่วนใครจะไปต่อก็มาต่อกันเลยจ้า ในโหมดของคนที่มีความรักนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีตุลและลัคนาตุลที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีตุลและลัคนาตุลที่มีความรักในช่วงนี้หน่อย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือเหรียญคว่ำค่ะ The Chariot The Tower ค่ะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่ตุลคนนี้กำลังคิดถึงนะตอนนี้หน่อยนะ เป็นไพ่ The Temperance นะคะคุณ ลืมบอกไพ่ตุลไพ่คว่ำหมดเลยนะ สามถ้วย เด็กถือดาบ อีกสักใบหนึ่ง เด็กถือถ้วย คนมีความรักเหรอ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ยังไง Queen ถือดาบ The Lover แล้วก็เป็นไพ่ The Star คนที่มีความรักนั้นเหมือนกำลังอยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่เหมือนมาพบกันใหม่ๆ มาเจอกันใหม่ๆ มันเหมือนดอกรักกำลังจะผลิบาน เหมือนคุณทั้งสองได้ตัดจากอดีต แล้วกำลังที่จะมาเรียนรู้ มา take care มาดูแลซึ่งกันและกันนะคะคุณตุล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยนะตอนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธนู ชาวธาตุน้ำก็คือกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมประมาณนี้ก็ได้นะคะ เหมือนนะตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณกับเขาคนนี้กำลังจะศึกษากัน กำลังจะไปด้วยกัน กำลังที่จะเดินจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะคุณตุล แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่คุณตุลน่ะอยู่ในช่วงที่มันวิวๆนะ อารมณ์ประมาณว่าจะเดินไปกับคนนี้ดีไหม หรือว่าจะพอแค่นี้ดี หรือว่าจะเดินไปกับยังไงดี อะไรแบบนี้ค่ะตุล แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตุลคนนี้เนาะก็น่าจะเคยผ่านความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง dark พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Tower นะคะ The Chariot และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณมีความพยายามในความรักในอดีตมากๆ พยายามพยายามพยายาม แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จสักทีอะค่ะคุณตุล จนทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีบางครั้งเราจะต้องรักตัวเองแล้ว แล้วเราก็จะต้องแบบ เลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ใครไม่รักเราไม่เป็นไร เราจะรักแต่ตัวเอง เราจะดูแลตัวเองให้ดี แล้วเราจะเดินมาด้วยขาของเราเอง ซึ่งคุณดูแลตัวเองจนเข้มแข็งมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วคุณกำลังจะเดินไปด้วยขาของคุณ แล้วจักรวาลก็ทำให้คุณนั้นได้มาเจอกับเขาคนนี้ The Lover นะ คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่มีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันในเรื่องของความรักเราได้มาเจอกัน ฮัลล่ะ <laughs> อย่าคิดมากนะ ดวงทั่วไปนะ ดวงทั่วไป ประมาณนั้นนะคะ ส่วนเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีคนน่าจะรู้จักเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ เป็นคนที่ค่อนข้างฮอตค่อนข้างป๊อปในระดับหนึ่งเนาะ เป็นคนที่มีหลายๆบุคลิกในตัวเขาเองนะคะคุณ บทที่จะน่ารักคือน่ารักมากๆนะคะคุณนะ บทที่จะ take care เอาใจใส่ก็ดู take care เอาใจใส่ดี แต่บางทีบางครั้งเนี่ยเขาจะมีอะไรที่โผงผางและมีอะไรบางอย่างที่เป็นโลกส่วนตัวนิดนึง แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยสาวเยอะหนุ่มเยอะนะ ดังนั้นต้องสแกนให้ดีๆนะคะ ดูความรู้สึกซิว่านะตอนนี้เนี่ยคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณตุลนะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ มากับไพ่ควีนถือถ้วย เป็นไพ่คิงถือเหรียญค่ะคุณ แล้วก็เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะ เหมือนณตอนนี้เนี่ยเขาได้เจอคุณตุลอาจจะเพิ่งศึกษาดูใจกันก็ได้มั้ง มันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเขาได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า ก็แอบใช่นะ คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญ แอบใช่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาเองก็ขอดูก่อนได้ไหม ขอพิจารณาหน่อยก็แล้วกันว่าเราสองคนนั้นจะเดินไปด้วยกันได้หรือเปล่า เหมือนเขาคนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้แบบว่ากล้าแบบลั่นวาจาว่าเราจะคบกัน เราจะเดินไปด้วยกันหรือว่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความรู้สึกของเขาก็แบบว่าเจอคนที่ใช่แล้วแหละ แต่ว่าแค่มองอยู่ว่า เฮ้ย ใช่จริงๆไหม ไปด้วยกันได้จริงๆไหม ดีใจนะที่ได้เจอตุล ดีใจนะที่ได้เรียนรู้กับตุล ประมาณนั้นนะคะ แล้วเป็นไพ่10ดาบ ไพ่9ดาบ ไพ่ The World ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้ได้รู้จักคนเยอะแยะเลยค่ะคุณ ได้คุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้น ซึ่งเขาก็ยังไม่สามารถที่จะหาใครนั้นมาเติมเต็มในจิตใจเขาได้ แต่ว่าตุลน่ะทำให้เขาหวั่นไหว ทำให้เขาหวั่นไหวยังไงก็ไม่รู้ เขาไม่เคยหวั่นไหวกับใครแบบนี้มานานมากๆแล้วนะคะคุณตุล แต่พอได้เขาไม่ได้เจอกับคุณแล้วอ่ะ มันแบบมันหวั่นไหว มันรู้สึก มัน มีความรู้สึกแปลกๆจริงๆอ่ะ แต่ว่าเขาขอเวลาดูใจคุณ ดูใจเขาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ถามว่าเขาคนนี้เนี่ยจะทำยังไงต่อไปอ่ะคุณตุลคะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้ากับไพ่ The Empress นะคะ ก็คือไม่มีคำพูดอะไรมากมาย ก็รู้สึกว่าใช่ดีลุยต่อประมาณนี้นะคะ 9เหรียญไปต่อเลยจ้า เอาให้สุดไปเลย มีแต่คนที่แบบจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นคนที่อดีตเคยเจ็บปวดแล้วมาเจอกันเลยอะค่ะคุณ มันเป็นไพ่ที่อารมณ์ประมาณว่าตัดทุกอย่างในอดีตที่เคยเจ็บปวดนั้นแล้วก็มาคบกันเนาะ แล้วก็บางทีบางครั้งก็ดูกล้าๆกลัวๆด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ คนมีอดีตและคนมีอดีตมาเจอกัน แล้วตุลล่ะคะตุลจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้คะเป็นไพ่10เหรียญมากับไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะถามว่าตุลจะทำยังไงต่อไปกับเขาก็ไม่ยากค่ะตุลเองก็จะค่อยๆประคองเขาแล้วรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้ออกอาการอะไรมากมายนะแต่จะประคองแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะคุณตุลก็คุณตุลก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็ใช่ดีก็โอเคดีแต่ตุลก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็ใช่แล้วนะไพ่10เหรียญน่ะก็ใช่แล้วนะเขาอาจจะเป็นพ่อของลูกของฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นพ่อของลูกแม่ของลูกของฉันก็ได้แล้วก็แบบเดินไปนะคะไปด้วยกันประมาณนั้นเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละ มันมีแผลอะไพ่มันมีแผลทั้งนั้นเลย ระวังนะตุลทำอะไรต้องวางตัวดีๆนะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องราวหรืออะไรบางอย่างที่เข้าใจผิดในตัวคุณก็ได้นะเพราะไพ่เขาว่าเขาดูจับตามองคุณเป็นพิเศษเลยนะเนี่ยว่าคุณเป็นคนยังไงคุณมาแบบไหนคุณจะคบเขาจริงๆไหมคุณจะจริงใจจริงจังกับเขาไหม ประมาณนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเขาสัมผัสได้ว่าคุณมาเล่นๆกับเขาอะระวังเขาหันหลังไปเลยนะตุลดังนั้นถ้าชอบก็จริงจังเราต้องประคองให้ดีๆค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Justice นะคะตามมาด้วยไพ่ The Judgment นะคะแล้วก็ Wheel of Fortune King of Wands The World คว่ำ2เหรียญ The Hangman ไพ่6ดาบนะคะอุ้มคิดว่าพวกคุณ2คนก็ได้ศึกษาดูใจแล้วก็ได้เดินไปด้วยกันเรื่อยๆแต่ข้อระวังคือระวังคนเก่าของใครสักคนหนึ่งกลับมานะถ้าเกิดว่าคนเก่าของใครสักคนหนึ่งกลับมาก็ให้เหยียบเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะคะถ้าจะเหยียบก็เหยียบให้สุดไปเลยถ้าจะคุยกันด้วยเหตุผลให้รู้ก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆเพราะว่าคือมันเป็นไพ่ที่มันดูเซนซิทีฟมากๆอยู่ๆจะหลุดก็คือสามารถหลุดได้เลยนะอาจจะแบบเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยคนเก่าเธอกลับมาเธอเคยมีใจกับคนคนนี้ใช่ไหมดังนั้นเธออยากจะไปกับคนคนนี้ใช่ไหมได้งั้นเราก็จบกันไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเจ็บตอนนี้ดีกว่าไปเจ็บในอนาคต อาจจะมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่คิดเองแบบนี้ดังนั้นน่ะต้องแบบระวังแล้วก็วางตัวให้ดีๆนะคะคุณตุลนะก็ทั้งคุณตุลทั้งคนคนนี้นั่นแหละ ประมาณนั้นแล้วค่อยๆเดินไปด้วยกันอุ้มคิดว่าในช่วงจังหวะเนี้ยพวกคุณสองคนยังเดินไปด้วยกันได้อยู่แต่ถ้ามีอะไรยังไงก็ให้ปรับตัวเข้าหากันให้คุยกันดีๆแล้วก็ให้ชัดเจนอย่าฟังคนอื่นเยอะด้วยนะในความสัมพันธ์นี้บางทีคนอื่นอาจจะทำให้เราสองคนนั้นมีปัญหากันยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ประมาณนั้น ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ก็ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้แหละ ไปด้วยกันได้ แต่ก็ระวังอย่าฟังคนอื่นเยอะ อยู่ๆมันอาจจะหยุดก็ได้ <coughs> หรือไม่อย่างนั้นคนอื่นเพื่อนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปบอกคนที่เรากำลังคุยอยู่ว่า เอ้ย คน เนี่ยแฟนของคนนี้เขากลับมาแล้วนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังให้มากๆเลยนะ ต้องอย่าลืมนะคะ มีทางเลือกสองทาง เหยียบให้มิดกับคุยกันด้วยเหตุผล นั่นแหละ แต่อุ้มไม่ค่อยแนะนำให้เหยียบสักเท่าไหร่ อยากให้คุยกันด้วยเหตุผล แต่ว่าประเด็นคือว่าจะคุยกันด้วยเหตุผลยังไงให้เข้าใจกันง่ายๆเนี่ย เอาว่าเป็นไพ่ที่แบบเขาดูเป็นคนในดูเป็นคนอัธยาศัยดี เป็นคนที่เปิดรับ แต่ไม่ได้แบบว่าโอเพนเวอร์ขนาดนั้น เพราะเขาเองเขาก็กลัวเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละ ระวังการลองใจด้วยนะตุล แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรตุลในความสัมพันธ์นี้เพิ่มเติมบ้างไหม7ถ้วย 5ไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่7ดาบนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเดินไปกับเขาคนนี้คุณต้องจริงใจ จริงจัง แสดงความรู้สึกที่มัน แสดงความรู้สึกที่มันแบบชัดเจนเท่านั้นน่ะ คุณกับเขาถึงจะเดินไปด้วยกันได้นะคะ แค่นั้นเอง ง่ายๆ ห้ามทำให้เขารู้สึกหึงหวง ห้ามทำให้เขารู้สึกว่าคุณเจ้าชู้ ห้ามทำให้เขารู้สึกว่าอะไรยังไงเลย เราก็เดินไปด้วยกันแบบนี้ มันจะเดินไปด้วยกันได้และประสบความสำเร็จกันในอนาคตได้อย่างแบบ happy ending สุดๆนะคะ ก็ <coughs> ลองดูแล้วกัน อุ้มเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจนจบคลิปนี้เนาะ แล้วก็บอกกับทุกคนเสมอว่านี่คือดวงแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เปิดให้กับทุกๆคน ดังนั้นเนี่ยก็คือ <laughs> อุ้มเป็นไร คือแบบ เอาใหม่ อันนี้คือดวงแบบทั่วๆไปนะคะ อันนี้คือเปิดให้หลายคนมาก ไม่ได้เปิดให้ใครแค่คนเดียว ดังนั้นเนี่ยห้ามดูแล้วเอาไปคิดมาก ห้ามดูแล้วเอาไปแบบกังวลนอนไม่หลับหรือเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เอาเป็นว่ามาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ อะไรดีๆก็เก็บเอาไปปรับใช้ อะไรไม่ดีก็เก็บเอาไประวังก็ได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะแบบเอาไประแวงขนาดนั้นนะคะคุณ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะดูดวงส่วนตัวกับอุ้มรายละเอียดนั้นอยู่ใต้ description box แล้วสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้อะไรที่มันชัดเจนที่มันเป็นตัวคุณจริงๆ ก็ดูดวงส่วนตัวก็ได้ อุ้มยินดีค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้อุ้มด้วยนะ แล้วอุ้มก็ขอบคุณและขอโทษด้วยที่หายไปค่อนข้างที่จะนานในระดับหนึ่งเนาะ ก็พอดีว่าอยู่ๆเสียงอุ้มก็ไม่มีนะคะ อัดคลิปได้5นาทีปุ๊บเสียงก็หายไป ประมาณนั้นเป็นอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นจนแบบหาวิธีรักษาจนแบบท้อกับตัวเองอะคุณ ท้อกับตัวเองแล้วแบบมานั่งโทษตัวเอง จิตใจก็แบบดาวดาวดาวไปอีก ก็เลยแบบว่าหายไปค่อนข้างนานนิดนึง จนตอนนี้เนี่ยรักษาเสียงได้แบบโอเคมากขึ้น พยายามหาสาเหตุว่าเฮ้ยเป็นอะไรเป็นแบบไหนกันแน่นะคะ แล้วก็พยายามรักษา พอรักษาเสร็จปุ๊บก็เลยจะแบบมันก็ได้ดีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะ แต่สัญญานะคะ คลิปหน้าจะพยายามพูดให้มันชัดขึ้น พูดให้มันดีขึ้นเนาะ แล้วคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะตะกุกตะกักเยอะนิดนึง เพราะไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ไม่ได้ไปไหน ขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้อุ้มก็ไปแล้วแหละ ไปแล้วจริงๆนะคะ แล้วถ้าเกิดเช่นเคย ใครไม่รู้เลยปุ่มกด subscribe ปุ่มกดติดตามอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะมีหน้าอุ้มขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะคะ กดปุ๊บ กดกระดิ่งนะคะ นั่นแหละเวลาที่อุ้มลงคลิปจะได้แจ้งเตือนด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้แฮปปี้มีความสุขทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับพลังงานดีๆจ้า